สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้คุณยายและก็น้องกอหญ้าก็กลับมาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาทำอาหารเที่ยงก็คือ นี่ครับแกงปลาช่อนใส่ไข่มดแดง นี่นะครับ ตอนนี้น้ำแถวบ้านก็เริ่มเหือดแห้งแล้วครับ ปลาก็
เยอะ
เยอะมากวันนี้เราก็ได้ปลาช่อนมาตัวใหญ่เลยครับนี่ครับ
ตัวเบ้อเร่อเลย
วัตถุดิบวันนี้ที่เราใช้ก็จะมีในการแกงปลาช่อนนะครับก็จะมีนี่ฮะ
หอมพริกแล้วก็ตะไคร้
เกลือแล้วก็รสดีผงชูรสแล้ว
ก็
ดีผงชูรส
ก็ปลาร้านะครับแล้วก็
ปลาร้า
ขาดไม่ได้เลย
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับนี่ วัตถุดิบครบเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับให้เราตั้งหม้อไฟให้มันเดือดก่อนนะครับ ตั้งหม้อต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็ใส่เกลือครับลงไปประมาณ
หนูไปเอาปลาร้ามาเลย
เกือบครึ่งช้อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำปลาร้านะครับ1ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนต่อไปครับทำยังไงครับผม
ก็ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้นะครับที่เราเตรียมไว้
ก็หัวหอมแล้วก็พริก
นี่ครับเครื่องปรุง เครื่องแกงนะครับไม่ใช่เครื่องปรุงเครื่องแกงที่เราเตรียมมานะครับ
แล้วก็ใส่ปลาช่อน
ปลาช่อน
หลังจากนั้นก็ใส่ปลาช่อนที่เราสับไว้นะครับ
ช้อนเล็กนิดเดียวปลาตัวใหญ่จัง
กลิ่นหอมมาแล้ว
โอเคนี่นะครับ
เดี๋ยว มดแดงค่อยใส่ที่หลัง
ส่วนไข่มดแดงค่อยใส่ทีหลังนะครับ เราก็ปล่อยให้เดือดนะครับ นี่นะครับ โอ้จากนั้นก็ใส่ไข่มดแดงนี่พระเอกของงาน
ใส่มดแดง พระเอกไข่มดแดงโอ้โห
นี่ไข่มดแดงนะครับที่เราไปแย่มา
ซื้อมาจ้ะ ต้องใส่รสดี รสดีไม่ต้องใส่เยอะหรอก เยอะก็อร่อยเยอะ
แล้วก็ตามด้วยรสดีนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ตวง
โอ้น่ากินนะ กินเนาะ ส้มมดแดงส้มปลาใส่ไข่มดแดง
ชูรสยิ่งเยอะยิ่งแซ่บครับ
ไม่ต้องเยอะหรอก พอ สุกแล้วจ้า
เราก็จะตักใส่ถ้วยนะครับจะไปกินกันแล้ว หิวมากตอนนี้ นี่แหละครับอาหารกลางวันวันนี้ครับผม อาหารเที่ยง เราจะกินเป็น แกงปลาช่อนใส่ไข่มดแดงนะครับ นี่ฝีมือคุณยายน้องกอหญ้าครับวิธีทำก็ เป็นสูตรพื้นบ้านนะครับ นี่ครับน่ากินมากเลย ใครอยากลองทำดูก็ทำตามกันได้เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายน้องกอหญ้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปครับผมกินข้าวกัน